โอเค ตอนนี้อยู่ในแมพ Anime World Tower Defense ตอนนี้มันอัปเดตมาแล้ว ในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครหนวดขาว LR นะ เลเวล 80 เลย สำหรับตัวละครหนวดขาวในเลเวลตันอยู่ที่ 80 นะ ก็คือตัวละครทุกตัวเนี่ยมันตันอยู่ที่ 80 ในร่างแรกแต่ถ้าเกิดมีร่าง2เนี่ยมันก็จะตันที่101สำหรับ stat พิเศษของหนวดขาวเนี่ยอยู่ที่ 111 ไปเลยนะ ก็คือเป็น stat เริ่มต้นหมดเลย แล้วก็ก่อนจะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ค่าเราของหนวดขาวเนี่ยอยู่ที่ 3,500 ส่วนวงตีเนี่ยเป็นทรงกลวย damage เริ่มต้นอยู่ที่ 13,021 ระยะเนี่ยอยู่ที่ 50 ส่วน speed เนี่ยอยู่ที่ 4 วิ ส่วน STA หรือว่าค่านั้นอยู่ที่ 160 แอนิเมชันก็จะเป็นการใช้ผลกุล่าเนี่ยทุบไปด้านหน้า อัพขั้นแรกเนี่ยใช้เงิน 4,250 damage เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น 20,033 ระยะเนี่ยกลายเป็น 52 แล้วก็ speed เนี่ย 4 วิ อัพขั้นที่ 2 ใช้ 6,800 เนี่ย damage ก็จะกลายเป็น 32,553 ระยะเนี่ย 53 ส่วนวิธีในการโจมตีก็ 4 วิเหมือนเดิม อัพขั้นที่ 3 เนี่ยใช้เงิน 12,000 damage จะกลายเป็น 50,082 ระยะ 55 อัพขั้นที่ 4 เนี่ยใช้เงิน 13,000 damage จะกลายเป็น 85,140 ระยะ 80 แล้วก็จะตี 5 วินาทีนะ ส่วนแอนิเมชันก็จะเปลี่ยนด้วย กลายไปใช้ผลกุลากุลาทุบไปด้านหน้า อัพขั้นที่ 5 เนี่ยใช้เงิน 15,000 damage จะกลายเป็น 137,226 ระยะใน 95 อัพขั้นที่ 6 เนี่ยใช้เงิน 25,000 damage เขาก็จะเปลี่ยนเป็น 171,282 ระยะตอนนี้อยู่ที่ 110 ส่วนอัพขั้นที่ 7 เนี่ยใช้เงิน 45,000 โอ้ขั้นที่ 7อัพ 7 ขั้นตันนะหนวดขาวเนี่ย damage จะกลายเป็น 310,511 ส่วนระยะอยู่ที่ 160 วิธีในการโจมตีอยู่ที่ 12 วิ แล้วก็เป็น Full AOE นั่นเนี่ย Full AOE ระยะ 160 Full AOE Animation ก็จะเป็นนี่ไงสึนามิเรียกสึนามิมาหนวดขาวเนี่ยถ้าเกิดว่าโดน buff แล้วนะ damage เขาเนี่ยจะอยู่ที่ 621,022 นะสำหรับเลเวล 80 ราคาขายหนวดขาวเนี่ยอยู่ที่ 62,225 แปลว่าราคาเต็มเนี่ยมันก็จะประมาณ 120,000 บวกๆได้เลย ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวหนวดขาว LR Level 80 เป็นตัวละครที่เก่งเลยระยะกว้างแล้วก็ตี Full AOE แล้วก็ damage แรงเลยนะสำหรับ LR